ยุ่นภูษณุ ต้นสังกัดแถลงพักรักษาสภาพจิตใจ ลีน่าจังขอโทษแล้ว สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนจะไปชมคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ซึ่งจากกรณีที่ลีน่าจังที่ล่าสุดไปไลฟ์ขายของร่วมกับดาราหนุ่มอย่างยุ่นภูษณุ วงศาวณิชยากรนั่นเอง แต่จู่ๆก็อยากดมรักแร้นักแสดงหนุ่ม ทวีตเตอร์ยิ่งเดือดยิ่งกว่าไฟผุดแฮชแท็กแบนลีน่าจัง ซึ่งล่าสุดทางด้านของ วาย Entertainment ต้นสังกัดของหนุ่มยุ่นภูษณุ ก็ได้โพสต์แถลงการว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ซึ่งเกี่ยวกับกรณีการไลฟ์สดที่มีนายภูษณุ หรือยุ่น ศิลปินนักแสดงภายในสังกัดของ วาย Entertainment นั่นเอง มีภาพและคลิปวิดีโอของผู้ร่วมรายการอีกท่านแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมทำให้เกิดความรู้สึกไม่สบายใจต่อตัวศิลปินและสังคม ซึ่งทั้งนี้ทางต้นสังกัดของ วาย Entertainment ก็ได้รับรู้ถึงข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น และได้ตระหนักถึงความไม่เหมาะสมของเนื้อหาคำพูด และการกระทำที่ทำให้เกิดการคุกคามทางเพศต่อศิลปิน ซึ่งทางต้นสังกัดไม่ได้มีเจตนาในการเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมหรือชี้นำในพฤติกรรมที่เป็นการทำแบบนี้ ซึ่งมันก็ส่งผลเสียต่อสังคมและทำให้ผู้ได้รับชมเกิดความวิตกกังวลและไม่สบายใจ รวมถึงการทำให้เกิดความเสียหาย เช่นนี้เกิดขึ้นกับศิลปินในสังกัดอีกอย่างแน่นอน อาจจะอาจจะทำให้เสียหายในชื่อเสียงและสภาพจิตใจของตัวศิลปินอีกด้วย ทางสังกัดเราไม่ได้เพิกเฉยต่อปัญหาที่เกิดขึ้น ทางทีมงานจึงขออภัยทุกท่านมาณที่นี้ และสัญญาจะไม่ให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นกับศิลปินในสังกัดอีกอย่างแน่นอน ซึ่งทางด้านของผู้บริหารทีมงานอย่าง วาย Entertainment ขอน้อมรับและขออภัยเป็นอย่างสูงกับข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นทั้งหมด ส่วนเรื่องสภาพจิตใจของหนุ่มยุ่นภูษณุได้มีการให้น้องยุ่นได้พักผ่อนเพื่อรักษาสภาพจิตใจ ซึ่งทางต้นสังกัดเองก็ได้รับการขอโทษจากผู้ร่วมรายการอีกท่านหนึ่ง พร้อมมีการพูดคุยกันถึงข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นเรียบร้อยมาณที่นี้แล้วนะครับคุณผู้ชม ยังไงเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มยุ่น ในเรื่องที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ด้วยนะครับผม